เมื่อวันที่ 9 เมษายนที่ผ่านมา วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานี ได้จัดพิธีบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อน ประจำปีพุทธศักราช 2565 โดยพิธีเริ่มในภาคเช้า นาคธรรมทายาทจาก 6 โครงการได้แก่ โครงการบรรพชาและอุปสมบทหมู่วันคุ้มครองโลก เฟส 1 เฟส 2 โครงการธรรมทายาทระดับอุดมศึกษา รุ่นที่ 49 โครงการมัชฌิมธรรมทายาทรุ่นที่ 26 โครงการยุวธรรมทายาทรุ่นที่ 30 โครงการบรรพชาสามเณรฟื้นฟูพระพุทธศาสนาทั่วไทย และโครงการหน่อแก้วเปรียญธรรมรุ่นที่ 10 ได้เวียนประทักษิณรอบพระมหาธรรมกายเจดีย์ พระมหาเจดีย์พระพุทธเจ้าล้านพระองค์ ก่อนที่จะประกอบพิธีวันทาเจดีย์ด้วยจิตที่ผ่องใส ส่วนภาคสายได้ประกอบพิธีขอขมาผู้ปกครอง ณ สภาธรรมกายสากลวัดพระธรรมกาย เพื่อขออโหสิกรรมในสิ่งที่เคยทำผิดพลาดต่อคุณพ่อคุณแม่และหมู่ญาติ จากนั้นนาคธรรมทายาทได้น้อมรับผ้าไตรจากผู้ปกครอง ท่ามกลางบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความปลื้มปิติ ก่อนที่จะประกอบพิธีบรรพชาสามเณร โดยได้รับความเมตตาจากพระครูวิจิตรอาภากร เจ้าคณะอำเภอคลองหลวงเป็นพระอุปัชฌาย์ให้โอวาทมูลกรรมฐานแก่นาคธรรมทายาทเพื่อประคองจิตให้สูงขึ้นจากเพศฆราวาสเป็นสมณะผู้ถึงพร้อมด้วยศีลาจารวัตรอันงดงาม พร้อมที่จะคล้องอังสะเปลี่ยนผ้าห่มครองเป็นผ้ากาสาวพัสคือผ้าเหลือง ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นพระภิกษุและสามเณรในพระพุทธศาสนา ผู้ถึงพร้อมด้วยสรณคมและศีลอันงดงาม เมื่อบรรพชาเป็นสามเณรเรียบร้อย ผู้ปกครองของสามเณรก็ได้ร่วมกันถวายบาตรแด่สามเณรใหม่ เพื่อเป็นเครื่องอัฐบริขารในการดำรงตนในชีวิตสมณะ ด้วยความปิติกันทุกคน โดยเฉพาะโยมพ่อโยมแม่ที่ได้เห็นบุตรหลานบวชในพระพุทธศาสนา ได้ศึกษาธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สำหรับพิธีบรรพชาในครั้งนี้จัดขึ้นภายใต้มาตรการ COVID Free Setting ของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด และถ่ายทอดสดให้สาธุชนได้ร่วมพิธีและอนุโมทนาบุญ ผ่านระบบออนไลน์ที่ลิงก์ zoom072.com และเว็บไซต์ gbnus.com ค่ะ